สวัสดีวันคริสต์มาสค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ พวกเราสองคนก็กำลังจะเดินทางไป ฉลองวันคริสต์มาสกับครอบครัวของออสการ์นะคะ ซึ่งทุกๆปีเราก็สองคนก็จะไปร่วมกับครอบครัวออสการ์แบบนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะหอบของขวัญไปให้หลานออสการ์แล้วก็พ่อแม่ออสการ์แล้วก็น้องชายของออสการ์นะคะ มาถึงบ้านของญาติออสการ์นะคะ เราก็แวะถ่ายรูปนิดนึงค่ะ เพราะว่ามันสวยมากนะคะ นี่ก็เป็นรูปที่เราได้มา ได้รูปที่เราต้องการแล้วเราก็เดินเข้าบ้านค่ะ มาถึงก็มีขนมอะไรให้กินเลยนะคะ มีแล้วก็มีน้ำ glögg นะคะ ที่ต้องดื่มทุกปีอยู่แล้ว นี่ก็จะเป็นโต๊ะที่เราจะต้องนั่งรับประทานอาหารด้วยกันค่ะ มีน้องแมวสีดำด้วยนะคะ นี่ก็น่ารักมากเลยอะ นี่เป็นภาพที่เราดื่ม glögg รอบที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้ คือเราสองคนตั้งแต่มาก็คือกินไม่หยุดเลยนะคะทุกคน และนี่ก็เป็นอาหาร julbord ค่ะ ที่เราจะต้องทานกันวันนี้ ประเดิมด้วย porridge เลยนะคะ ของที่นี่จะกินกับนมนะคะ ก็มีจะมีความมันๆอร่อยดีนะคะ และนี่ก็เป็นอาหาร julbord ที่เราตักมานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยอร่อยมาก ทานเสร็จแล้วก็จะถึงเวลาแกะของขวัญของเด็กๆค่ะ ที่เราเอามาร่วมกับเขา ทุกคนที่มาในวันนี้ก็จะเอาของขวัญมามอบให้กับหลานๆที่บ้านของขวัญเสร็จแล้วเราก็จะไปต่อกันที่บ้านของพ่อแม่ออสการ์ค่ะ
แกะของ
ก็มีก๊อกสองนะคะ <laughs> คือต้องไปร่วมกับที่บ้าน เราก็หิ้วของขวัญที่จะมอบให้กับพ่อแม่แล้วก็น้องชายออสการ์ก็หอบมาที่บ้านนี้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ไปจัดให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเราเราก็มานั่งดูวิดีโอช่วงคริสต์มาสเนี่ยค่ะ ที่เขาจะมีวิดีโอ ให้เราดูเป็นการ์ตูนนะ ดูทุกปี หลังจากนั้นน้องชายของออสการ์ก็แต่งตัวเป็นซานตาคลอสค่ะ ไปเยี่ยมเพื่อนบ้านนะคะ เราก็นั่งเล่นเกมรอเวลาค่ะ แล้วก็มีพ่อแม่ออสการ์นะคะ ก็เตรียมถุงเท้าใส่ของขวัญไว้ให้เราด้วย นี่ก็เป็นช็อกโกแลตที่เราชอบกินนะคะ แล้วก็น้องแมวสองน่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็มาถึงเวลาแกะของขวัญนะคะ ทุกคนก็จะได้แกะของขวัญตาม กล่องที่เราเขียนป้ายไว้เลยนะคะ ว่าให้ใครให้ใคร จากนั้นเราก็จะมาทานดินเนอร์ด้วยกันค่ะ อันนี้คือแม่ออสการ์เป็นคนจัดนะคะ คือจัดโต๊ะได้แบบบรรยากาศได้มากอะทุกคนสวยมาก อาหารก็จะเป็นคล้ายๆกับเมื่อช่วงกลางวันที่เราไปทานเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็จะได้เป็นทานดินเนอร์อีกรอบหนึ่งนะคะ คือวันนี้ทั้งวันกินอาหารอิ่มมาก แล้วก็หอบของกลับบ้านมาเยอะมากค่ะ Merry Christmas God Jul นะคะทุกคน